สวัสดีค่ะ วันอังคารพบกับคุณครูวาดนะคะ วันนี้คุณครูวาดจะมาพูดถึงเรื่อง ประโยชน์ของต้นไม้นั่นเอง กิจกรรมแรกของเราก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูวาดก็มีเพลงต้นไม้มีคุณค่า มาให้เด็กๆฟัง หลังจากนั้นให้เด็กๆนะคะ คิดท่าทางประกอบเพลง ต้นไม้มีคุณค่านะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
เพลง ต้นไม้มีคุณค่า
นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา นี่คือต้นไม้ ต้นไม้แสนมีค่า ต้นไม้มีประโยชน์นานา กิ่งก้านใบช่วยให้ร่มเงา ลำต้นแข็งแรงทนทาน สัตว์และคนใช้สร้างบ้านรัง ลำต้นให้ดอกและผล เก็บกินอร่อยพวกเรา เก็บกินอร่อยพวกเรา
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา
กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูว่าก็มีคำคล้องจอง ประโยชน์ของต้นไม้ มาให้เด็กๆท่องด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ประโยชน์ของต้นไม้ คำคล้องจอง ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้นี้ดีและมีคุณค่า ต่อเรานักหนา หนูจ๋าจงฟัง ใช้ไม้สร้างบ้านพักผ่อนนอนนั่ง นกได้ทำรัง อยู่เป็นสุขเอย
หลังจากที่เด็กๆท่องคำคล้องจองเสร็จแล้วนะคะ คุณครูวาดก็มีคำถามมาถามเด็กๆเช่นเคยนะคะ จะเป็นคำถามอะไรนั้น ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ เด็กๆคิดว่านะคะ ต้นไม้มีประโยชน์หรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆมีประโยชน์ต่อเรามากเลยนะคะ เพราะว่าให้ความร่มเงาแล้วก็เย็นสบายด้วยนะคะ คำถามข้อที่2เด็กๆคิดว่านะคะ ต้นไม้สามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ทำอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมคะ เช่น เก้าอี้ โต๊ะ นะคะ อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็คำถามข้อที่3นะคะ เด็กๆคิดว่านะคะ ถ้าโลกใบนี้ไม่มีต้นไม้ จะเป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อากาศของเราก็จะไม่บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่มีร่มเงาไว้นั่งนะคะ เล่นนั่นเอง ต้นไม้เป็นพืชชนิดหนึ่งที่มีชีวิตและให้ประโยชน์ต่อคนและโลกอีกมากมาย เช่น เป็นอาหารของคนและสัตว์ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ ช่วยให้อากาศดี น้ำไม่ท่วม ฝนตก ต้องตามฤดูกาล แล้วยังช่วยนะคะ ให้คนเรามีอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ได้แก่ โต๊ะ เก้าอี้ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ ติดปะต้นไม้นะคะ ด้วยกระดาษมันปู ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อผลงานให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับคุณครูว่าได้ใหม่นะคะ ในกิจกรรมต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย